สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ จะพาสาวๆไปซื้อของใช้ค่ะ ของใช้สาวๆเบิดแล้ว ครบรอบซื้อแล้ว วันหยุด น้องเนเน่ก็หยุดวันจันทร์พร้อมเนาะค่ะ วันที่ 3 หยุด 3 มื้อ พ่อเพิ่นก็หยุด 3 มื้อคือกัน มื้อนี้ก็เลยจะพากันไปซื้อของใช้ เบิดเกลี้ยงเลยแพมเพิร์สนาง <laughs> ใช้เก่งกันดีขนาด โอ้ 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 พี่เนเน่ก็บ่ได้ใส่ดอกค่ะ ใส่แต่ยามมื้อคืน ใส่แต่ตอนนอน ยามกลางเว็นก็บ่ได้ใส่ ไปโรงเรียนก็บ่ได้ใส่ เพราะว่านาง เวลาปวดฉี่ปวดหยังนางก็ไปเป็นแล้วเนาะค่ะ จะพานางไปซื้อของใช้ก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่บิ๊กซีใกล้ๆนี่แหละค่ะ ซื้อของใช้อยู่บิ๊กซีจ้ะ ใกล้ๆค่ะ บ่ไกล เดี๋ยวจะขี่มอไซค์กันไป ถ้าของหลายก็นั่งตุกๆกลับมานะคะ มันอยู่ใกล้ๆเนาะ ถ้าขี่มอไซค์ไปก็ 15 บาท ถ้านั่งวินมอไซค์ไปก็ได้ แต่ว่าเราจะแว้นๆไป ป๊าป๊าขับ <laughs> บ่เอาสาวน้อยไปเนาะค่ะ จะเอาสาวน้อยไว้บ้าน เพราะว่าสาวน้อยยากเหลือเกิน โอ้ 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 ฝุ่น ฝุ่น โอ้ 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 ระวังนะคะ โอ้ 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 วิ่งเล่นกันเหรอคะ เออ
เฮ้ย อีโง่ผี
เออ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังสิพาสาวน้อยไปซื้อของใช้ค่ะ อยู่บิ๊กซี เอาป๊าป๊ามาแล้ว มา ไปกันนะพี่น้องเด้อ
เอ๊ะ ทำไมคนใส่เรือไปในน้ำอ่ะ
ซื้อของค่ะพี่น้อง มาบิ๊กซีมาซื้อของใช้ค่ะ ของใช้เบิดแล้ว ของสาวๆ เอานมก่อน เอานมให้สาวน้อยก่อนพี่น้อง นมน้องโนวาหมด นมน้องโนวาหมด นี่ของน้องโนวา สาวน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิดสาวๆก่อน เพิดสาวก็หมด มามี่โปโกะ มามี่โปโกะ อันนี้ แม่เอาให้นั่ง เดี๋ยวหาลูกก่อนลูก 3552 เอา XL โอเค แล้วก็น้ำยาล้าง อันเดียวก่อนเหรอ
โอ้ย มันเหลือตั้งเยอะ
อ่ะ โอเค กระดาษทิชชู่พี่น้อง เนเน่กินอะไรคะเนี่ย ว้าย ปากเลอะเลย อ่ะ ไปซื้อต่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้พี่น้อง เบิ่งสาวน้อย เบิ่งน้องเนเน่ อร่อยไหมคะ <laughs> ปากเลอะหมดเลยหญิง <laughs> เออ สนุก น้องอยู่ไหนคะ อยู่บ้านเลยกับอาโก เอาสาวน้อยไว้บ้านพี่น้องเอ้ย แม่อุ้มบ่ไหว ฝากไว้กับอาโกค่ะ <laughs> ร้องตามแม่ค่ะพี่น้อง ไห้นำแม่กากกากอยู่ เพิ่นอยากมา เพราะว่าแม่บ่ไหวอีหลี <laughs> โห เอาอะไรไปฝากน้องดีเนี่ย เน่ แม่ดูของไปฝากน้องก่อนที
ฝากน้องหน่อย
ดูของเล่นไปฝากน้องอันหนึ่งสินะ อะไรคะ
เอาดินสอไปให้น้องกิน
ไหน
นี่ไง ดินสอไปให้น้องกิน
ไม่ได้ เอาดินสอไปให้น้องกินไม่ได้ เผื่อมันเป็นดินสอกินได้ แต่ว่าเผื่อเจอดินสอที่มันกินไม่ได้ แล้วน้องเอาไปกิน ไม่เอาลูก เอาอันใหม่ ไหนนี่ อันนี้ไง ไหนเนี่ยได้อะไรคะ ไหนคะ โอ้ อันนี้เหรอคะ อ่ะ อันไหน อันไหน เอาไปให้น้องด้วยอ่ะ อ่ะ แม่บัวให้ป๊าป๊าก่อน แครอทใหญ่มาก
กระโดด กระโดด
กระโดด กระโดด ผักสวยมากพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยแครอท เดี๋ยวจะพาน้องเนเน่ไปซื้อดินสอแล้วก็กลับแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นางทำดินสอเขียนนางหาย นางเอาไปโรงเรียนนางทำหายเมื่อวาน ทำการบ้านไม่มี พาไปซื้อก่อนแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ โอ้โห อร่อยไหมลูก
อร่อย
หนูทิ้งน้องมาเหรอ หนูทิ้งน้องมาเหรอ เอ๊ะ ดูนี่ น้องอยู่ไหน
หนูทิ้งน้อง
หนูทิ้งน้องมา น้องดื้อ โอ้ ปากเลอะหมดเลยหนูอ่ะ กินกับได้ไหมคะ 09 ไม่ได้ไปยืนอยู่ข้างนอกกับป๊าก็ได้ลูก ค่ะ
ทางหน้าลูกค้าก็แจ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลย
ไปซื้อของอยู่บิ๊กซีกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย พู้น เอื้อยเพิ่นได้ของฝากมาให้น้องนำ หนูได้อะไรมาให้น้องคะ
ได้ขวดนมดูดๆ มาให้น้อง
อ๋อ ได้ขวดนมดูดๆ มาให้น้อง อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้ย
สตรอเบอรี่
เอ๊ะ ของหนูสีอะไร สีฟ้า
สีฟ้า
ของน้องสีอะไรคะ
ของน้องสีชมพู
โอ้ ของน้องสีชมพูเก่งจังเลย น้องไม่พูดไม่จาเลย น้องจิ้มอย่างเดียวเลยน้องน่ะ น้องว่า อ่ะ ยิ้มหน่อยลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs>